สวัสดีครับ วันนี้เจอกับบอลลูนนะครับ ที่ปรึกษาการขายพระนคร Honda สาขาเกษตรตัดใหม่ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณฐานันดร ซึ่งเป็นลูกค้าผมเองออก City ทางด้านนี้ City Turbo S E S V สีขาวมุกนะครับ สอบถามนิดนึงครับเอ่อคุณลองคุณฐานันดรครับ เราเจอกันได้ยังไง
อ๋อครับพอดีผมก็เข้าไปดูในเพจนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็เคยไปเจอเพจนะครับของ Honda เกษตรตัดใหม่ครับก็เลยมาเห็นเซลล์ของคุณบรรลูนนะครับก็คือจะผมก็ที่อยากจะซื้อรถพอดีก็เลยเข้าไปดูคุณบรรลูนคือแนะนำได้ถูกใจผมมากนะครับก็ดูคุณบรรลูนรูปร่างอะไรเห็นจะเป็น top top sales หรือเปล่าครับ
ผมไม่ใช่ top sales ครับ ผมสูงเฉย
อ๋อ top sales เฮ้ยไม่จริงเหรอครับเพราะว่าอาจจะช่วยลูกค้าอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้เยอะเลยคุณบรรลูน
ความอำนวยความสะดวกลูกค้านอกจากเช็ดรถแล้ว ผมเนี่ยตัวสูงสามารถเช็ดรถได้ถึงหลังคาลูกค้าเลยครับ
ครับผมเนี่ยอ่าก็แนะนำนะครับกับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็คือเซลล์คุณบอลลูนนะครับอ่าแนะนำดีมากครับอยากให้เข้ามาดูครับเข้ามาติดตามเพจของ Honda เกษตรตัดใหม่ด้วยนะครับ
คะแนนเต็มห้าคุณฐานันดรให้ผมเท่าไหร่ครับ
ให้เต็มไปเลยครับห้าคะแนนเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณฐานันดร วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาส่งมอบรถกับคุณฐานันดรนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วสามารถติดตามเพจผมได้ที่ติ้ง เบอร์โทรติดต่อด้านล่างครับ บ๊ายบาย